ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงิน truemoneywallet นะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะ ก็วิธีการนะครับเราเนี่ยทำการกดไปที่ truemoneywallet หนึ่งร้อย บาทนะครับ กดไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับเราทำการอ่านให้เสร็จนะครับห้าวินาทีหลังจากนั้นก็กดเห็นด้วยนะครับ กดไปเลยนะครับ ก็ทางแอปนะครับจะให้เราเนี่ยทำการกรอกหมายเลข แล้วก็ให้ส่งรหัสยืนยันนะ ก็เสร็จแล้วนะครับผมขอปิดรหัสยืนยันมานะ ก็หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ให้กดส่งตอนนี้เลยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับทางแอปเนี่ยจะให้เราป้อนชื่อ แล้วก็ให้เราใส่เบอร์โทร truemoneywallet นะครับสองครั้งนะ ก็ให้เราทำการใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่เราใส่เสร็จนะครับ ก็จะแบบนี้นะ ก็ผมขอปิดชื่อผมไว้นะครับ หลังจากเสร็จก็ส่งเลยนะครับ ก็จะขึ้นว่าไปตรวจสอบนะ ให้เรากดไว้ที่ไปตรวจสอบเลยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะครับ แต่จริงอาจจะ สองถึงสาม วันนะ ไม่ก็อาจจะภายในวันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจแอปนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายกับใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะ ขอบคุณครับ